น้ำจะพามาดูทางเข้าจนถึงที่แม่น้ำตาลหมาจรออกลูกอยู่ที่โคนกอไผ่นะคะ นั่นคือรถที่น้ำจอดไว้และน้ำก็เดินเข้ามาตรงประตูนะคะ น้ำเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เดินมาถึงในนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็คือเส้นทางที่หมาจรข้างทาง วิ่งเข้าวิ่งออกเวลาน้ำเอาข้าวมาให้กินนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นทางไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีศาลาน้อยๆนั่นนะคะ เป็นที่พักนะคะ เป็นที่พักของหมาจรข้างทาง ก็จะมีนั่นนะคะ หลังคาที่เห็นนั่นนะคะ บางตัวก็นอนอยู่โคนต้นไม้นะคะ บางตัวนอนอยู่ที่โคนต้นไม้นะคะ น้ำจะพาไปดูนะคะ ที่ว่าแม่น้ำตาลออกลูกแล้วอยู่แบบไหนนะคะ แล้วน้องเข้าออกตรงไหน และที่พักอยู่แบบไหนนะคะ ที่จริงแม่น้ำตาลถ้าแม่น้ำตาลเอาลูกมาอยู่ในเพิงพักตรงนี้ ก็จะไม่เปียกฝนนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้มีโอ่งน้ำแล้วก็มีที่พักนั่งเล่นนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็มีที่พักนั่งเล่น บริเวณนี้ก็จะมีที่พักนั่งเล่น อยู่ใกล้ๆกับที่แม่น้ำตาลออกลูกที่กอไผ่นะคะ นี่นะคะ มีเพิงที่พักนั่งเล่นนี่นะคะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วด้านหน้าก็จะเป็นที่เผาถ่านนะคะ ด้านหน้าเขาก็จะเผาถ่านนะคะ น้ำมาให้พี่ๆแล้วก็แม่ๆหายเป็นห่วงว่าลูกของแม่น้ำตาลจะตากฝนไหมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่เผาถ่านนะคะ นี่นะคะ บริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้ก็มีที่เผาถ่านอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วน้ำก็เดินเลาะไปช่องนี้นะคะ น้ำเดินช่องช่องนี้ไปนะคะ ที่ไปหาแม่น้ำตาล บริเวณที่แม่น้ำตาลออกลูกก็คืออยู่โคนกอไผ่นะคะ นี่ค่ะ ก็เดินเลาะเลาะไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ น้ำเอาข้าวมาให้กินตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นด้วยนะคะ เพราะแม่น้ำตาลออกลูก ก็ให้นมลูกอะค่ะ ก็คงจะหิวตลอดเวลา นี่นะคะ น้ำก็เดินเลาะๆไปนี่คือกอไผ่นะคะ นี่นะคะนี่น้ำเอาข้าวมาให้กินตรงนี้แล้วก็เก็บถุงพลาสติกไปด้วยนะคะ เกรงใจเจ้าของที่เขานะคะ แม่น้ำตาลก็ออกลูกอยู่ด้านนั้นนะคะ นี่นะคะ ก็นอนอยู่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ที่พักของแม่น้ำตาลที่ออกลูกแล้วเอาลูกมานอนอยู่ตรงนี้นะคะ บริเวณที่แม่น้ำตาลอยู่ จริง ๆ แล้วมีที่พักที่หลบฝนนะคะ นั่นนะคะ แม่น้ำตาลก็อยู่โคนกอไผ่แบบนี้นะคะ ติดกับทุ่งนาแบบนี้นะคะ สงสัยจะเย็นดีนะคะ นี่นะคะ ก็นอนอยู่กับลูกแบบนี้ หลังจากที่กินข้าวแล้วนะคะ น้ำเอาข้าวไว้กินแล้วนะคะ น้ำก็เลยมาถ่าย ให้พี่ๆแม่ๆได้หายกังวลว่า แม่น้ำตาลอยู่จะเปียกฝนไหมฝนตกแล้วแม่น้ำตาลจะพาลูกหลบฝนที่ไหนนะคะ อันนี้ก็คือด้านหลังของที่เผาถ่านนะคะ บริเวณนี้มีที่ให้แม่น้ำตาลพาลูกไปหลบฝนหลายจุดนะคะ นี่นะคะ บริเวณนี้นะคะ นี่นะคะ อยากให้พ่อพ่อแม่แม่หลาย ๆ ท่านที่กังวลว่าแม่น้ำตาลจะพาลูกไปหลบฝนได้ไหมนะคะ นี่นะคะ บริเวณใกล้ๆตรงนี้ถ้าแม่น้ำตาลพาลูกไปอยู่ใต้ ใต้โต๊ะไม้หรือใต้เถียงไม้ตรงนั้นก็ได้นะคะ ใกล้ๆตุ่มน้ำตรงนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่แม่น้ำตาลสามารถคาบลูกไปได้นะคะ ก็คือเถียงนาน้อยตรงนั้นนะคะนั่นนะคะ เถียงนาน้อยตรงนั้นนะคะ นั่นนะคะ เพราะว่าหมาจรข้างทางก็อยู่ที่นั่นนะคะ แต่ตอนนี้น้ำไปฝากชาวต่างชาติไว้นะคะ ว่าเวลาน้ำเอาข้าวมาให้กินริมทาง เด็กๆก็จะวิ่งเข้าไปไกลนะคะเพราะฝนตกเด็กๆก็จะวิ่งออกมาจากตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้ชาวต่างชาติอยู่เขาอนุญาตให้หลบฝนได้ชั่วคราวนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็จะวิ่งออกมานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้แม่น้ำตาลก็สามารถคาบลูกมาอยู่ใต้โต๊ะหรือใต้แผ่นไม้ตรงนี้ได้นะคะ นี่นะคะ ก็มีศาลาน้อยๆที่สามารถให้แม่น้ำตาลหลบฝน หลบฝนหลบฟ้าได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็อยากให้พ่อๆแม่ๆหลายๆท่านที่กังวลและเป็นห่วง แม่น้ำตาลที่เพิ่งออกลูกแล้วก็ลูกน้อยนะคะ จะได้หมดกังวลนะคะสำหรับที่หลบฝนหลบฟ้าของแม่น้ำตาลหมาจรข้างทางนะคะ